สวัสดีครับ พี่น้องบ้องไปคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ้งรถหลังโชว์รูมนะครับนะมีประมาณร้อยกว่าคันนะพี่น้องเบิ้งคลิปนี้ที่เขาว่าเบิ้งไอเสียมนะคลิปนี้อยู่นะก่อนใดก็เดินฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเดี๋ยวจะย่างเร็วทีละขั้นทีละขั้น พี่น้องมักคันใดให้รีบแคปหน้าจอแล้วก็ทักมาหลังไมค์เด้อนะเพราะว่ารถมันหลายจะรีวิวเดียวบ่ทัน นะ บางคันก็รีวิวไปแล้วแหละบางคันก็ยังไม่ได้รีวิวนะเดี๋ยวจะได้พาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้งเทียเดียว บางคนอยู่ไกลเนาะอยู่ต่างจังหวัดบ่อาจจะสะดวกในการเดินทางมาเบิงนะหรือว่าจะเบิงคลิปนี้แบบ
อืม
อ่ารวมๆจะได้ตัดสินใจแล้วขอเบิงรายละเอียดแต่ละขั้นแต่ละขั้นเดี๋ยวค่อยหลังไมค์เนาะ
ครับผม
นะเดี๋ยวยางเบิงพาหลายๆขั้นจะได้ตัดสินใจเลยว่ามักประมาณใดนะนี่ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ยกสูงครับ นะสีเทาแลมโบตัวนี้มันจะมีทั้ง แอล ดี เอ ทั้งตัว Z ผ่อนมือน้อยๆโฉมใหม่ปียี่สิบสามอันนี้หักกระซื้อเขา หนึ่งจุดเก้า ปีสิบเจ็ด นะเห็นบอผู้หญิงที่อ่าเลิกกับแฟนขับรถมาจากบุรีรัมย์
อ๋อ ครับ
นะที่มาขอไอ้เสียมสามแสนห้าจำได้บ่
อาจำได้แล้วครับ
นี่ซื้อเขาแล้วเด้อนะผู้ใดจะมาเอาต่อก็ให้ฟรีดาวนะให้ผ่อนเพียงแค่เดือนละเจ็ดพัน
ครับ
หรือจะตัดสดก็ได้เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะคงจะเห็นไอ้เสียมตอนซื้อแล้วเนาะคันนี้เนาะ
ครับ
บ่อยากเว่าหลายนะมาคันต่อมา แอล ดี เอ ยกสูงแคปครับเป็นยีราฟแคะตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะไททันโฉมเก่าครับนะตัวนี้ก็ผ่อนอยู่เดือนละ หกพัน ตัวไฟย่อยนะ หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ นะตัวนี้จะผ่อนอยู่ แปดพัน หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ ตัวนี้เป็นสี่ประตูนะผ่อนอยู่ เก้าพัน นะ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ แคปตัวเตี้ยนะไฟหน้าโปรเจอร์ไฟท้าย แอล อี ดี ล้อแม็กใบพัดผ่อนอยู่ เก้าพัน นะวนมา แล้วก็ D-Max สีเขียว นะสีเขียวขี่ม้า จัดไฟแนนซ์บ่ได้ดอกครับพี่น้องต้องขายเงินสดอย่างเดียว มาเอาไปนะสามแสนก็ขายคันนี้มานะสามแสนก็ขายเงินสด นะแล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ยกสูงปีสิบเก้าตัวนี้ผ่อน หกพัน ขาย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มีส่วนลดใน สองหมื่น เหลือ สามแสนหกหมื่น นะผ่อนเดือนละ หกพัน ตลอดสัญญาได้แคปยกสูงพร้อมกับคอกสแตนเลส นะแล้วก็ออนิวเครื่อง สามพัน เพาลอยเบิกไม้คอกเบิกไม้ดามด้วยสแตนเลสนะโชคอีกสี่ต้นหกต้นตัวนี้ผ่อนแค่ แปดพัน นะวีโก้ครับนะกำเงินมา สามแสน บาทได้สี่ประตูแต่งซิ่งยีราฟแคะเลย นะราคาต่อรองได้อีกครับ
อื้อฮือ
อ่ะตัวนี้รถซิ่งเด้อขายเงินสดนะแล้วก็ออนิวฉลามบกครับเครื่อง สามพัน ผ่อนเดือนละ แปดพัน นะเพาลอยคือกันแล้วก็รถสีแดงครับสี่ประตูรถกลับสีนะจัดไฟแนนซ์ขายสดอย่างเดียว นะตอนตอนที่ยังบ่กลับสีขายอยู่ สี่แสน เกือบ ห้าแสน
ครับ
นะมากำเงินมา สามแสน เดี๋ยวขายให้ นะมาแล้วก็สี่ประตูคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ปีสองพันสิบเจ็ดนะเดี๋ยวถอดหลังคาออกให้เดี๋ยวใส่แม็กใส่ล้อจัดทรงลงล้อลงล้อให้ผ่อนงบแค่ เจ็ดพัน นะ แล้วก็ยกสูงครับ นะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาบ้าง นะตัวนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาทั้งเกียร์ออโต้มีหลายครับเท่าแลมโบ รีโวยกสูงผ่อน เก้าพัน นะรถสุขันฟรีดาวเบิร์ดครับ หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ ปียี่สิบสามผ่อน แปดพัน นะสี่ประตู แอล ดี เอ ผ่อนหมื่นหนึ่ง สี่ประตู แอล ดี เอ ยกสูงยีราฟแคะผ่อนหมื่นน้อยๆนะผ่อนหมื่นน้อยๆมายังมาไททันไททันรถไอเสียเองขายขายเงินสดนะขายเงินสด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะต่อรองได้ สองแสนแปดหมื่น ก็ขายไททันรถไอเสียเองปีสิบเจ็ดนะ
โอ้ สุดยอด
ดูดูครับปีสิบเจ็ดล้อแม็กเวลไม่เก้าหมื่นโลนะกุญแจรีโมทสองดอก
ครับ ครับ
นะเล่มเอกสารภาษีปีหกแปด
เชฟแดงนี่ขายบ่ครับ
ขายไหมรถมึงอ่ะ
ขายครับสามแสนสามแสนสี่
<laughs> แสนห้าไม่ได้เหรอ
สามแสนสี่ขาย
อันนี้รถพนักงานมานะมาร์ทมาร์ทเกียร์ออโต้ปีสิบสองยางอ่ายางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยเกียร์ออโต้รถไอเสียมเองนะขายคันนี้เงินสด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวมารีวิวให้ใครอยากได้รูปหลังไมค์อเมร่าปีสิบเจ็ดรถมือเดียวไมค์อยู่ ห้าหมื่น โลไฟเหลืองนิดนึงเดี๋ยวขัดให้เครื่องเสียงเต็มลำนะเครื่องเสียงเต็มนะมื้อนี้ไอเสียมเพิ่งจะปิดไฟแนนซ์แล้วก็ได้เล่มมา
อืม
เดี๋ยวอีก สองสาม มือจะมารีวิวให้
ครับ
ผู้ใดมีเงินสดกลับมา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะไฟข้าวหลามแคป
สองแสน
สองแสนสองหมื่นเก้าพัน
สองแสนหนึ่งหมื่นก็ขายไอ้
เอ่อสองแสนหนึ่งหมื่นก็ขายนะมิตซู แอล สองร้อยตกลงมึงจะขายอะไรคันนี้
หกหมื่นเก้า
เออหกหมื่นเก้านะนะอันนี้จองแล้วใช่ไหม
ไม่รู้น่าจะหลุดจองแล้ว
อ่าที เอฟ อาร์
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้ามาเมื่อกี้ถึงแถวไหนละมาแถวนี้
แถวสามครับไอ้
อ่าฝากพี่น้องกูไลค์กูแชร์ครับโอ้โหรถมีเป็นร้อยเลยย่างเดี๋ยวเบิดวะเนี่ยเอาในย่างเร็วเนี่ยเอาสี่ประตู แอล ดี เอ โฉมใหม่ผ่อนหมื่นหนึ่งนะสีเขียวกำเงินสดมาสามแสนเดี๋ยวมีทอนให้ หนึ่งจุดเก้า อ่าตอนเดียวอ่าพร้อมกับ
ลิฟ
อ่าอ่ารถลิฟต์ขนมอไซค์ผ่อน ห้าพัน เอ็ม จี สี่ประตูผ่อน เจ็ดพัน หัวเดียวเครื่อง สามพัน เดิมๆตอนซื้อมาเดี๋ยวใส่เพลาลอยให้ผ่อน แปดพัน นะรีโวแคปออโต้ผ่อน เก้าพัน นะ เอ็ม จี แคปยกสูงผ่อน หกพัน นะนาวาร่า เอ็น พี สามร้อยโฉมใหม่ผ่อน เจ็ดพัน นะ ดีแม็ก สี่ประตู แอล ดี เอ โฉมใหม่ผ่อนหมื่นนิดๆนะไททันสีเทานะผ่อนอยู่ เจ็ดพัน ตลอดสัญญานะ X Series โฉมใหม่ปียี่สิบสามนะคันมีหลังคาขายแล้วอันนี้ปียี่สิบสามเหมือนกันเดี๋ยวไปล้างให้รถสวยกิฟไม่หลักพันหลักหมื่นผ่อนอยู่ เก้าพัน ไปลายๆนะรีโวแคปปีสิบเจ็ดผ่อนแค่
โคตรถูก
เจ็ดพัน
ไอ้มีงูบ่ครับนี่
มีมี <laughs> ผ่อน เจ็ดพัน นะ ดีแม็ก แอล ดี เอ สี่ประตูผ่อน หนึ่งหมื่น ไททันโฉมใหม่ผ่อน เจ็ดพัน ไททันไฟย่อยตัวเก่าผ่อน หกพัน วีออสตัว Exclusive ครับนะปีสิบหกผ่อน หกพันนะสี่ประตู แอล ดี เอ เดี๋ยวเปลี่ยนล้อแม็กให้ผ่อน หนึ่งหมื่น นะฟอร์ดโฉมปีสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดผ่อน หกพัน นะผ่อน หกพัน นะ หกพัน ตลอดสัญญา Black Edition ผ่อน เจ็ดพัน ตลอดสัญญานะซิตี้ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบผ่อน เจ็ดพัน ตลอดสัญญานะยาริสรถเซลด้วยเนี่ยมันเนี่ย
รถนังเล
เออรถเซลรถเซลนะอ้าวไททันโฉมเก่าไฟย้อยผ่อน หกพัน ไททันโฉมใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด ตัว Ralliart ผ่อน เจ็ดพัน รีโวชุดแต่งล็อกโคจากโรงงานรอบชุดแต่งรอบคันสี่ประตูผ่อน เก้าพัน ไททันผ่อนสี่ประตูผ่อน แปดพัน นะไททันโฉมเก่าไฟย้อยผ่อน หกพัน นะสี่ประตูปี ยี่สิบ ผ่อนแค่ แปดพัน แอล ดี เอ ยีราฟไอตัว Z Z
เครื่องเสียง
ยีราฟแค่เครื่องเสียงเต็มผ่อนหมื่นนิดๆขาย หกแสน กว่าบาทนะรีโวแคปออโต้ผ่อน เก้าพัน นะเอามาค่อยๆเดินนะแคปใส่คอกนะพร้อมสีเทาแลมโบแม็กยางยีราฟแต่คันนี้เพลาเดิมผ่อน แปดพัน นะนอวาร่า Black Edition นะยกสูงคิงแคปสีดำผ่อน
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน นะรีโวโฉมใหม่นะตัวอะไรเขาเรียกว่าตัวลิตตัวอะไรสักอย่างนี่แหละยกสูงสี่ประตูนะโฉมใหม่ผ่อนหมื่นนิดๆนะรีโวสี่ประตูเกียร์ออโต้พร้อมหลังคาเคลลี่บอยผ่อนหมื่นนิดๆรีโว สองจุดแปด ใครเอาแบบเพลาเดิมไม่ใส่เพลาลอยผ่อน หกพัน ถ้าใส่เพลาลอยผ่อน แปดพัน นะอาเมล่านะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน เอาไปผ่อนเดือนละ สี่พัน ตลอดสัญญาอาเมล่า หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบตัวใหม่ผ่อน เจ็ดพัน ตลอดสัญญา เอ็ม จี แซด เอส เอช เอส นะเอาไปผ่อนเดือนละ หกพัน นะ Honda Civic เอฟ ซี นะสีบอลปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะเหลือผ่อนแค่ เก้าพัน แซด เอส ผ่อน หกพัน แล้วก็นี่คันนี้แต่งสวยมากเพิ่งล้างนะคอกเบิกใหม่ล้อแม็กที่สามเจ็ดคอกดามด้วยสแตนเลสอย่างดีเพลาลอยเบิกใหม่เทาแลมโบผ่อน แปดพัน มาใกล้จะหมดแล้วซิตี้นางฟ้านะ หนึ่งจุดห้า ปี สิบแปด นะผ่อน ห้าพัน ตลอดสัญญานะอาเมล่าผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญาขาย สองแสน กว่าบาทนะมิลานขาย สองแสน กว่าบาทผ่อน สี่พัน ตลอดสัญญานะเพลาลอยเดี๋ยวใส่เพลาลอยให้ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตอนเดียวผ่อน แปดพัน รีโว สองจุดแปด ตอนเดียวผ่อน แปดพัน วีออสผ่อน ห้าพัน มาร์เกียร์ธรรมดาสีดำม่วงผ่อน สามพัน นะแล้วก็ฟอร์ดผ่อน หกพัน นะแอดทาร์ผ่อน หกพัน ตัวใหม่ซิตี้ผ่อน ห้าพัน วีออสโฉมใหม่ผ่อน หกพัน นะตัวนี้ขายเงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แอดทาร์วีออสเกียร์ออโต้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ผ่อนเดือนละ ห้าพัน นะมิลานตัวใหม่สีเทาแลมโบหรือว่าสีขาวขาวขาวแลมโบผ่อน หกพัน บี โอ อาร์ เอส ตัวนี้เกียร์ธรรมดาเงินสด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน มาด้าสองผ่อน หกพัน วีออสแดงนะ สองแสน กว่าบาทไปปลายผ่อน ห้าพัน ซิตี้นางฟ้าผ่อน หกพัน วีโก้ สองแสน กว่าบาทนะผ่อน ห้าพัน แคมรี่ผ่อน เจ็ดพัน นะวีออสโฉมใหม่
เอาติด
นะเออเอาติดนะครับเอาติดผ่อน เจ็ดพัน วีออสโฉมใหม่ผ่อน หกพัน โฉมใหม่ผ่อน หกพัน เอช อาร์ วี ผ่อน เจ็ดพัน นะ ซี เอ็กซ์ สาม ผ่อน เจ็ดพัน นะ มาร์เอ่อนิสสัน นะนิสสันปี สิบเอ็ด ขายเงินสด หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ประมาณนี้ครับ ใครไม่ทันเด้อนะหลังไมค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป
สิบล้อขายจักบาท
มีเพื่อนมาจองสิบล้อไม่ขายพอดีเขามาเทหินให้
โอ้
จ้างเขามาเทหินให้
โอ้
นะฝากกดไลค์กดแชร์นะแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปมีเพื่อนมาจองรับค่าแนะนำ ห้าพัน บาท เป็นกำลังใจให้เสมแล้วก็ทีมงาน รับชมอยู่จากจังหวัดไหนฝนตกหรือเปล่านี่สระแก้วตกทุกมือคอมเมนต์มาบอกไอ้เสมบอมนะครับ นะให้พี่น้องรักษาสุขภาพดีๆเดินทางไปทางไหนก็ขับขี่รถระมัดระวังเช็คลมเช็คยางให้ดีนะยางดูดีๆด้วยช่วงนี้ฝนตกนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะแล้วก็ไอ้เสมพิมพ์คำว่าโคตรสดโคตรสด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสดไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว